เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับผมวันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษ raid พิเศษแล้วกันนะไม่ใช่ raid ฮาว <laughs> raid พิเศษของ Ultra Beast ทั้งหมดนะครับผมไม่แน่ใจว่าประเทศเราเนี่ยจะมีไอตัวบ้องไม้ไผ่หรือเปล่านะผมอยากได้มากๆเลยนะยังไม่ได้จับตัวนั้นตัวเดียวเลยเนาะในแก๊งของ Ultra Beast นะครับมาก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมถ้าต้องการเติมเกมต้องทำยังไงฮะ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนถ้าตามภาพเลยผมตัวแรกนะครับเราเจอสกิททรีนะเฮ้ยทุกคนหน้าจอผม bug กดท่าไม่ได้ปะเนี่ย ทุกคนมัน bug อ่ะผมต้องกดตรงขอบๆนะครับผม bug อะไรได้ขนาดนี้ครับเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปนั่งตรงร้านกาแฟก่อนนะฮะวันนี้นะครับผมมาถ่ายที่บางนานะก็จะตีทั้งหมด7ตัวนะเห็นบอกกิจกรรมมีตีบอส7ตัวนะครับผมก็จะตีให้ครบนะฮะก็อาจจะใช้รีโมทตีไปเรื่อยนะครับตอนนี้มัน 11:05 น.นะผมเพิ่งเริ่มได้ไม่นานนะเดี๋ยวผมดูกันว่าจะได้ตีขนาดไหนนะครับเข้าร้านกาแฟแป๊บนึงนะฮะมาครับทุกคนครับได้มุมโคตรดีนะฮะ ขอมุมนี้แล้วกันไม่มีใครกวนแล้วก็ไม่กวนใครนะฮะ <laughs> ตีไปนะฮะเดี๋ยวค่อยไปสั่งกาแฟแล้วแป๊บนึงนะแล้วมันบั๊กอะไรได้ขนาดนี้ทุกคนดูหน้าจอผมเห็นใช่ไหมทุกคนน่าจะเห็นเหมือนผมนะผมกดเปิดกระเป๋าได้เลย <laughs> อยากตีให้ครบ5หรือ6ตัวนะประเทศเรามันมีใครบ้างนะมีแมงกะพรุนใช่ป่ะครับตัวนี้เนาะแล้วก็มีไอ้ดาบใช่ไหมฮะกระดาษนะครับคันตาน่ากาตาน่าทักอย่างนะครับผม โอเคผมจะต้องชนะทั้งหมด7ตัวนะครับทำคลิปนะครับผมบอลสวยมากนะทุกคนเห็นสังเกตบอลนะครับบอลเป็นบอล Event นะครับผมขออนุญาตใช้ความเร็วแล้วกันนะครับวันนี้พอดีผมมีถ่ายการ์ดต่อนะครับผมคลิปนี้น่าจะได้ดูก่อนและคลิปการ์ดนะครับผมนะมีถ่ายแบบ vlog ของการแข่งการ์ดที่บางนานะครับผมนะผมก็เลยจะเป็นต้องมาเล่นที่นี่นะไม่งั้นผมก็คงไปอัดที่มอทอเหมือนเดิมนะครับผมติดแล้วนะครับผมดีมากเลยครับตัวแรกลูกแรกตัวที่2ไม่เอาลูก2นะเอาลูกแรกทุกตัวเลยนะ <laughs> เกินมา2ค่าเกือบจะต่ำที่สุดนะผมดูตัวนี้มีไหมฮะจะได้ไม่ต้องเปลืองบัตรตีไกลนะครับไม่มีคนเลยอ่ะแต่ว่าผมลองชวนได้ไหมผมไม่รู้จะชวนใครอ๋อมี1คนฮะเลเวล41เดี๋ยวผมลองชวนนะฮะพี่โน่ คนนี้นะฮะ ชวนดูนะครับผมเผื่อเขามานะครับโอ้ยเนี่ยอาจารย์บอสเปิดเมกาอยู่อาจารย์บอสต้องมาแล้ว <laughs> โอ้ยอาจารย์บอสเข้ามาชนะแล้วครับผม แพ้ดินคูณ2นะสบายๆเลยนะเดี๋ยวเราเมกาอีโวไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ได้หลายชั่วโมงใช่ไหมโอ้พี่โน่มาด้วยครับผมขอบคุณครับผมไม่ได้บอกพี่เขาก่อนนะฮะน่ารักมากๆเลยนะฮะพอดีมันด่วนมากๆเลยครับขออภัยนะครับพี่น่าจะได้ดูคลิปผมนะ วัวไปเลยครับไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมขอแค่ลูกอมเพิ่มขึ้นก็พอนะครับ4คนสบายเลยครับจริงสบายมากครับลงอยู่แล้วนะแค่พี่โน่กับจันบอส2คนก็สบายแล้วผม20กว่าวินะครับตัวที่2ของเรานะครับมันต้องตี7ตัวทุกคนมันมี quest 7อันนะครับเราตีแค่พอทำ quest นะครับผมไม่ได้อัดคลิปยาวนานไม่ได้ล่าจริงจังนะเพราะว่าถ้าไม่มี shiny ผมจะไม่ค่อยล่าจริงจังนะทุกคนครับถ้าอยู่กับช่องผมมานานก็จะรู้นะครับถึงแม้ว่าตัวนั้นเก่งขนาดไหนก็ตามนะผมก็จะมาล่าที่หลังนะครับนี่4คนทำไมมั่นใจว่าลง2คนนี้โหดมากนะครับแล้วก็ตัวนี้แพ้ดินคูณ2นะครับมีโอกาสตีลงได้ค่อนข้างง่ายกว่าตัวอื่นนะครับก็ลองดูแล้วกันนะจะตีบอสตัวไหนอะไรประมาณไหนนะก็ต้องศึกษานิดนึงนะฮะว่าตัวไหนบางตัวไหนโซโล่ได้ตัวไหนดูโอตัวไหนต้องลุมเยอะอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้เนาะดูดิทุกคนไวไหมอุสรอยหรืออะไรสักอย่างชื่อประมาณนี้ <laughs> ตัวนี้เก่งมากในธาตุพิษเป็น top tier ของมอนธาตุพิษนะถ้าสังเกตว่าคนตีจะตีตัวนี้เยอะมากนะครับผมก็ลองดูก็ได้นะครับว่าจะยังไงแบบไหนนะครับถามว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเคยมีคนมาคอมเมนต์ถามหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะก็ลองเข้าไปใน Google เลยนะวันนี้แนะนำนะกว้างๆเลยนะผมก็เอาชื่อนะครับผมชื่อโปเกมอนเนี่ยนะครับเว้นวรรคโปเกมอนโกนะครับผมแล้วก็ best move อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็จะรู้ว่าท่าไหนดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบว่า best attack แล้วก็ใส่ธาตุไปใช่ไหมแล้วก็เว้นวรรคโปเกมอนโกมันก็ขึ้นแล้วนะผม Google ก็ใช้ประมาณนี้นะขึ้นอยู่แล้วครับถ้า search ตามที่ผมบอกเนี่ยขึ้นบรรทัดแรกเลยนะฮะลองดูนะครับผมใครอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งอยู่อันดับไหนใช้ตัวนี้ดีตัวธาตุไหนดีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ลองหาดูได้นะครับแต่เหมือนจะเป็นตีบอสใช่ไหมครับผมท่าเขายังไม่มีท่าไวหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะดูดิ4คนเนี่ยผ่านไปแค่เวลาประมาณ quarter หนึ่งนะ1/4นะครับผมจะน็อกแล้วครับผมสบายๆเลยนะฮะตัวที่2ผมก็คงชิวๆอย่างนี้นะตัวที่3ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ตีตอนไหนนะมีเวลาถึงกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวไปดูนิดนึงว่า quest มีเวลาถึงกี่โมงนะไม่งั้นก็อาจจะต้องตีออฟไลน์นะจริงๆผมก็อยากจะตีให้ทุกคนดูครบทุกตัวนะครับไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะพอดีผมจะติดงานแข่งการ์ดอยู่ด้วยนะครับใกล้แล้วครับผมคนที่อีกคนนึงนั้นเขาก็ตีด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าใครนะพอดีโยนไปแล้วเจอคนนึงก็เลยลองชวนพี่ๆเขาดูนะครับผมคนนั้นเขาก็ใจเหมือนกันนะอย่างผมมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าพี่โนกับจันบอสน่ะสายโหดอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ลงนะครับผมตัวผมก็ไม่ใช่อ่อนๆถึงจะเก่งไม่เท่าเขา <laughs> แต่ก็พอได้นะครับผม โอเคครับ2 raid นะครับผมใช่เอ่ย Shiny ไม่มีสินะตัวนี้นะครับตัวเก่งนะครับผมจับโคตรยากเลยทุกคน2191นะฮะไม่รู้ดีหรือเปล่าด้วยนะครับผมเหมือนไอ้บอลเนี้ยมันจะจับง่ายกว่าบอลปกตินะ ขออนุญาตโยนไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมรีบนะครับผมเอ็กเอิร์กน่าจะไม่ได้สนใจแล้วนะครับใครอยากรู้วิธีสอนจับก็ย้อนไปดูได้นะครับผมนะเฮ้ยมัน Ultra Beast มันจับง่ายเพราะว่าบอลนี้ป่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ยมีคาตาน่าตรงนี้ไม่รู้ว่ามีคนตีหรือเปล่านะครับผมหมุนเสากันนะ เอาบัตรนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้ามีคนตีผมอาจจะเดินกลับไปนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปที่งานก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปถ่ายหน้างานดีกว่าครับตอนนี้มันรีบๆนะผมฮาราหอมโอ้โหตีครับผม3ตัวเลยนะฮะจะได้ทำคลิปทีเดียวนะฮะเนี่ยครับผมตังค์ไม่พอก็อย่าลืมนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราด้วยนะ <laughs> โคตรดีผมได้ตี3แบบแล้วเห็นไหมโอเคผมชุบก่อนนะฮะเฮ้ยลืมดูเลยคนมีเท่าไหร่ฮะแต่เขาก็น่าจะอยู่ที่มอทอหรือเปล่านะผมไม่ได้ดูว่าชวนมาจากไหนนะเนี่ยลืมดูเลยฮะ2คนมันไม่ลงปะวะเอ้ยแพ้ไฟคูณ2ลงนะจริงลงแต่เขาจะออกหรือจะเข้าหรือจะสู้หรือยังไงบูธเฟนฮาราหอมนี่เป็นเฟนระดับ4หัวใจด้วยนะครับผมตีสบายครับถ้าเขาจะสู้นะเขาออกอะทุกคนเขาไม่เอานะฮะเราออกด้วยงั้นนะครับออกได้นะทุกคนเราจะไม่เสียบัตรนะครับผมนี่นะครับบัตรเราก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะกระเป๋ายังล้นนะครับนี่นะที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับผมโอเคสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวรอดูกันก่อนว่าจะได้ตีตัวไหนต่อไปนะครับมาครับทุกคนครับตอนนี้เราถึงที่งานแข่งการ์ดที่ผมบอกแล้วนะครับ <laughs> มาตามจอนะครับมันมีคาตาน่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมชวนพี่โน่กับจันบอสไปดูนะครับว่าเขาจะสะดวกเข้ามาหรือเปล่านะครับชวนเลยนะครับพี่โน่นะครับผมหาหอมมาหาหอมเห็นหาหอมอยากตีเมื่อกี้ชวนผมมานะแล้วก็ออกไปนะครับผมอีกคนนึงเอาเป็นนี่แล้วกันนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามาช่วยผมตีหรือเปล่านะ <laughs> โซโล่ไม่ไหวนะผมไม่ใช่สายนั้นเลยเว้ยสัก3คนก็ลงแล้วครับแพ้ไฟคูณ2นะจริงๆเอาซิซาดอนมาก็ได้แล้วเนี่ยเอ้ยเนี่ยลิซาดอนเนี่ยชาลิศาสตร์เนี่ยเมกาไว้พอดีนะครับผมแต่ไม่มีใครเข้ามากับผมเลยเนี่ยผมชวนช้าไปเหรอใจร้าย <laughs> มาหน่อยมาช่วยผมหน่อย <laughs> ไม่มีเลยครับสงสัยจะติดห้องอื่นกันอยู่นะครับมีอีกสัก3คนแถวนี้ผมก็ว่ามันตีลงอยู่นะเดี๋ยวเหลือสัก20วิผมกดออกนะแล้วชวนใหม่อ้าวมาแล้วครับ3คนพี่โน่มาแล้วโอ้โหใจชื้นเลยใจชื้นเลยพี่โน่ท่าเท่อะท่าฮาโลวีนนะฮะจุดอะไรนะไฟเย็นเหรอครับลงแล้วเนี่ยโอเคฮะเราจะขาดยุงขาดอาคูจิคิงนะครับผมแล้วก็ขาดไอแมงสาบนะฮะโอ้4คนแล้วครับผมนี่คนนี้น่าจะเป็นคนพื้นที่นะครับซูเปอร์โซนิก8989นะครับผมโอเคสบายครับผมมีท่านเทพ2คนเข้ามาช่วยก็ GG นะครับอย่างนี้นะฮะเอาอย่าค้างสิโอเคอะไรก็ได้อย่าค้างนะครับผมโอ้แล้วลิซาดอนผมท่าดันไม่ดีครับผมท่าแรกเป็นท่าอะไรเนี่ยฮะไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยครับผมน้องเป็นพืชกับเหล็กนะครับผมนะแพ้ไฟคูณ2นะครับน้องใช้ท่าอะไรอ่ะโอ้โหเอ็กไซเซอร์ด้วยครับลิซาดอนเลยยืนได้นานจัดๆนะฮะข้อดีของการชนะธาตุเยอะๆนะครับไกลครึ่งหลอดแล้วครับประมาณกันเลยเนาะอึดพอๆกับตัวที่แล้วเลยเหรอเมื่อกี้ก็4คนนะครับผมฮิตทานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับผมตัวฮิตทานเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากตั้งแต่จับมาเลยครับฮิตทานเนี่ยเก่งมากนะครับไม่ต้องอัพไม่ต้องอะไรก็ใช้ได้เลยนะน้องแบบว่า CP เริ่มต้นค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้ได้เลยแบบคุ้มค่ามากๆนะถ้าฮิตทานมาก็ตีเก็บไว้กันก็ได้นะฮะผมก็มีเยอะอยู่นะครับผมสำหรับฮิตทานนะตัวดีครับตัวดีเป็นไฟเหล็กนะครับเรียบร้อยนะครับผมบอสตัวที่3ของเรานะฮะชิวๆไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็จะอัดให้ครบแค่ทุกตัวพอนะครับผมอาจจะไม่ครบทั้ง7อันก็ตอนจบมาเคลียร์ Event กันนะฮะหรือไม่ก็ผมอาจจะตีออฟไลน์นะแต่ถ้ามีคนชวนตัวที่ผมยังไม่มีนะครับก็จะตีในคลิปให้ดูแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เหมือนกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ ไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวเรารอตรงนี้ให้มันหมดเวลานะครับโหบอสอยู่3ชั่วโมงครับไม่หมดเวลาครับต้องให้ชวนมานะฮะตรงนั้นมีอาคูจิคิงอยู่ผมชวนใครได้บ้างนะครับน่าจะยังไม่เริ่มนะเดี๋ยวผมตีอีกตัวหนึ่งนะเอ้าสกิททรีเฉยเลยอาคูจิคิงดิเพื่อนมันมี2สาวซ้อนกันอยู่ครับ โอ้ใครอยู่ตรงนั้นยิ้มเลยนะเนี่ยโอเคฮะ ตัวนี้อ่อนมากนะฮะอย่างที่ทุกคนดูในคลิปนะครับผม CP ก็น้อยอุ้ยมีคนตีอยู่แล้วรีโมทไปช่วยเลยไม่ช่วยครับเกาะหน่อยครับผม <laughs> ไหวแหละไหวแหละไหวแหละทวนไม่ได้หรอโอ้โหเวลาหมดแล้วครับมันห้ามต่ำกว่า25วิหรอเมื่อกี้ไหวไหมไหวครับผมไหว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 น้องบางมากนะถ้าใช้ธาตุอะไรถึงจะชนะคูณ2 Fairy ครับผมโอ้โหแล้ว Fairy นี่เลยโทเกคิดของโหดของแข็งของผมนะฮะตัวนี้ปั๊มไว้เต็มเลเวล40แล้วนะ <laughs> ก็จะขาดใครอ่ะขาดแค่แมงสาบนะครับผมแล้วก็ยุงโอ้โหยุงมัสชีบูนใช่ปะไม่ใช่มัดปูชินใช่ปะมัสชีบูนนะผมจำสลับกับโรบูชินจริงๆนะแล้วพอจำแล้วมันเริ่มลบออกยาก <laughs> โรบูชินคือไอตัวแบกนะครับผมมัสชีบูนคือยุงนะครับผมนะ ยุงกล้ามแล้วดันมีกล้ามเหมือนกันอีกนะฮะไวไหมฮะทุกคนนี่4คนเองนะฮะทุกคนสังเกตนะครับผมว่ามันเกิดขึ้นไวมากนะผม raid นี้นะครับแป๊บเดียวเองฮะตัวนี้มันบางนะครับผมถ้า20คนนี่ผมว่าแบบ15วิเสร็จเลยปะจริงๆใครริวตีบอลนี่ควรใช้ดาโกเมเทโอนะครับผม โอ้ยทำไมแรงจังเลยครับสลักบอมเอ๊ะสลักบอมมันตีธาตุ Fairy แรงเหรอถึงว่าโทเกคิดยืนได้แป๊บเดียวปกติโทเกคิดเนี่ยเป็นอึดมากเลยนะเว้ย <laughs> ซาเชียนโดนทีครึ่งหลอดครึ่งหลอดนะครับเรียบร้อยครับผมสำหรับตัวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราหาอีกแค่2ตัวนะครับจะได้ถ่ายคลิปกันนะผมไม่แน่ใจว่ารางวัลที่ให้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรารับพร้อมกันนะฮะรางวัลนะครับผมทำไมมันติดลูกแรกตลอดเลยฮะหรือว่าจริงๆแล้วบอลนี้คือบอลแจกอ่ะเดี๋ยวผมขอลองให้สับปะรดดูนะฮะแล้วก็โยน X นะครับผมลองดูนะ บอลนี้มันบอลแจกหรือเปล่าครับหมายถึงว่าจับติดแบบ 100% ลูกแรก โอเค อุ้ย98โคตรโหดดูนี้นิดนึงนะครับผมมีไหมอ่ะ ยุงไม่มียุงเลยอ่ะมันไม่มีหรอหรือว่ามันเกิดสลับกันทุกคนแต่ผมไม่มียุงเลยฮะอยากได้ยุงครับโอเคครับสักครู่นึงฮะเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมมารับรางวัลทีเดียวนะเหลือเวลาตั้ง6 ชั่วโมงครึ่งคงทันเลยครับผมอีกแค่3ตัวเองนะฮะ ทุกคนครับผมเพิ่งรู้ว่าบ้านเราไม่มียุงไม่มีน้องแมงสาบนะฮะแล้วก็ไม่มีอันหนึ่งก็คือไม่มีน้องข้าวหลามนะครับผมแต่ว่ามันจะได้จาก quest นะฮะอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะผมไปอ่านในกลุ่มแชทนะฮะว่าเอ้าไม่มีนะฮะโอเคงั้นผมขออนุญาตนะครับผมมาครับทุกคนฮะเดี๋ยวเราตีออนไลน์กันนะฮะตอนนี้ผมเหลือเวลาอีกประมาณ23นาทีนะครับผมก็ยังทันอยู่นะฮะเราอยากได้น้องตัวไฟฟ้านี่มากที่สุดนะฮะสำหรับผมนะเพราะว่าถ้าไฟฟ้าผมมีน้อยนะพิษผมว่ามันใช้น้อยนะครับผมไม่มีคนตีเลยเดี๋ยวขอดูที่มันมีคนตีนิดนึงนะฮะอุซิดรอยก็ได้นะงั้นนะดูดิมีคนตีไหมฮะ ไม่มีเราซื้อบัตรไปก่อนนะครับผมนะ3ใบนะฮะมีคนไม่เอ่ยเอาคนมาตีที่ไหนได้บ้างนะ อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองชวนจันบอสพี่โน่ดูนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเข้ามาได้บ้างนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราตีออฟไลน์แล้วกันเนาะทุกคนครับเพราะว่าบอสมันก็จะซ้ำๆแล้วนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะค่อยว่ากันอีกทีนะฮะว่าตอนรับรางวัลมีตัวอะไรบ้างแบบนี้ดีไหมฮะโอเคชวน5คนเทพไปนะครับไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่านะครับรอดูนิดนึงฮะ ไม่น่าจะมีใครมาครับผมจากการรอคอยและลอยคอแล้วนะเดี๋ยว30วิเราออกกันนะครับผมน่าจะติดตัวอื่นกันอยู่นะครับเพราะว่าในห้องก็ชวนกันเยอะมากๆนะครับตอนนี้นะวันนี้แบบแชทไหลเลยครับผมหลายๆคนที่มาไม่ทัน Ultra Beast นะครับก็จะได้ตีกันนะครับวันนี้นะครับโอเคครับไม่มีใครมานะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นตีออฟไลน์แล้วกันเนาะผมก็ตีไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว4ตัวแล้วปะตีไป4ตัวแล้วนะครับอีก3ตัวเดี๋ยวขออนุญาตหวดออฟไลน์แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องมาอัดจอไปมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าตัวรางวัลนี้นะครับผมนี่นะฮะมีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคฮะเราต้องรับรางวัลกันนะครับนี่รางวัล <laughs> ตีไว้เสร็จแล้วแต่ไม่ได้รับรางวัลเหลือ8นาทีแล้วครับผมติดลูกแรกเลยใช่ปะ อย่าติดแบบยากนะทุกคนเขาไม่ให้ใช้สับปะรดเลยนะครับผมอันนี้คือบังคับตัวที่2คืออะไรน่าจะแจกครบทุกตัวนะครับ7ตัวนะครับผมยังไงก็ยังโชคดีเนาะที่แบบได้เนาะขออนุญาตโยนไม่เอ็กก็โยนแล้วนะครับเพราะว่ามันลุ้นเกินไปครับทุกคน เฮ้ยมันมีหลุดด้วยว่ะแต่ว่าคือบอลอย่างเงี้ยเห็นป้าบอลมัน unlimited นะครับโยนได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันหลุดอย่าหลุดได้ไหมเวลาไม่พอ <laughs> ขอร้องเหลือ7นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับ7นาที7ตัวมา อย่าค้างนะเอ้ยมีตัวนี้ด้วยฮะ ประเทศเราไม่มีให้ตีนะครับอย่างน้อยก็มีให้จับนะฮะ คือมันแจกทุกคนน่ะคนละ1ตัวนะครับผมอย่างน้อยก็ได้จับอะเนาะโอเคฮะตัวที่3แล้วเนาะต่อไปตัวที่4มาครับนี่ครับมัชชิบูนโอเคฮะต่อไปนะครับผมอีก3ตัวกับอีกประมาณ6นาทีนะครับกาสลอดนะครับเฮ้ยแปลว่ามีคาทาน่าแล้วก็มีน้องไอ อะไรนะที่ผมยังไม่เคยมีอ่ะ คิติคอลแคสเฉยเลยฮะน้องกระบอกไม้ไผ่นะครับบ้องข้าวหลามนะครับผม นะฮะ6นาทีทันอยู่ทันอยู่ นะครับ ตัวนี้เล็กมากนะครับผม คาตาน่านะครับ พอแล้วตัวนี้จับยากมากเลยครับโอเคนะครับผมตัวสุดท้ายเปิดเด็กกันนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนมาเล่นการ์ดผมเลยพลาด Special Research 1 quest นะทุกคนแย่มากๆเลยนะฮะมาทุกคนครับตัวนี้นะครับผม ตัวสุดท้ายของเรานะฮะโอ้โหโยนยากเหมือนกันเนี่ยทุกคนผมพลาด Special Research ไป1อันครับทุกคนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมัวแต่เดินทางนะครับมัวแต่ยุ่งๆนะครับ quest มันมีทุก15นาทีแล้วมันก็อยู่ๆก็หายไปเลยครับหมดตอนเที่ยงรอบสุดท้ายนะครับผมโหแย่มากเลยอ่ะคืออดนะครับผมนะเฮ้ยไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็เปิดเด็กกันนะครับขออนุญาตเช็คนิดนึงว่าครบหรือเปล่าเมื่อกี้นะฮะมีดีๆบ้างหรือเปล่าโอ้ย98อย่างนี้เล่นครับผม อุ้ย98อีกแล้วครับโอ้ยดวงดีจังวะวันนี้ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะครับมา support เรานะฮะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะครับผมแล้วใครอยากไป support นะครับผมกดปุ่มจอยปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับผมนะใครอยากมีชื่อเท่ๆนะก็กดเข้ามาได้นะครับผมนะแล้วก็ผมมี Super Thanks นะครับตอนนี้เปิดตัวใหม่นะครับผมยังไงใครที่อยากจะไปกันนะครับผมนะอยากจะ thanks นะครับผมอยากจะมีคอมเมนต์เท่ๆนะครับกดดูนะครับผมนะมันสามารถใส่ยอดเงินได้นะครับผมแล้วก็นะตามนั้นเลยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับอ๋อก่อนไปนะฝากสปอนเซอร์ต้นคลิปไปด้วยนะครับผมใครต้องการเติมเกมติดต่อได้เลยนะครับ เจอกันครับผมสวัสดี